ค่ะ มันนี้ก็ได้มากับเจ้าบิ๊กอีกแล้วนะคะ มาเบิ่งมุมอีกมุมหนึ่งทางนี้นะคะ อันนี้สิเป็นทางภูโกโลนของเฮา ที่มาทางบ้านกกตูมนะคะ เป็นภูโกโลน นี่สิมองลงไปนี่สิเป็นทิวบ้านกกอกของเฮานะคะ อันไปนู้นสิเป็นบ้านโคสูง นู้นเป็นลบข้างนู้นนะ ค่ะ อันนี้สิเป็นทางบ้านกกตูมนะคะนะ ทางนี้ นี่สิเป็นสวนไทบ้านกกตูมหมดเลยนะคะ ทางนี้นะ ค่ะ สวย หนูก็เพิ่งมาเห็นมานี่กันเลย ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลงไปมันก็สิเป็นเหว เหว เหวชันกว่าทางบ้านนี้อีกนะ ทางนี้นะคะ แต่ว่ามันโจ้ภูเขาเนาะ อันนี้ไฟไหม้เพิ่งก็เกิดนะนี่ ค่ะ แต่วิวมันก็ขึ้นมาทางนี้บ่หลงนะ เพราะว่าได้ยินเสียงรถเสียงเรือ ไปสิเป็นไทบ้านเฮา เห็นหมดอะค่ะ ตัวนี้มันสิเป็นมุมทางสูงเนาะ มันจะบิกอยู่นู่น ดูมันสิชันเลยนะคะ ชันแฮง ชันกว่าทางบ้านอีก ตรงนี้สิเป็นพญานาคนะคะนี่ เห็นไหม โอ้โห ไหนล่ะ ตรงนี้สิเป็นพญานาคนี่ <laughs> ค่ะ มองเห็นหมดเลยนะ ขึ้นมาตรงนี้มันสิเป็นอัน เสียงรถเสียงเรือได้ยินหมดค่ะ ชัน ขึ้นมานี่ต้องระวังนะแถวนี้ โอ้ มันชันแฮงกว่าทางบ้านเราอีก แต่ก่อนต้นผักหวานหลายหลายนะ เดี๋ยวนี้มันตายหมดนะ ไฟไหม้มัน ค่ะ แต่ก่อนหนูมาเอาแถวนี้เนี่ย <coughs> ใส่ละมองมาเมื่อกี้นี่หายแล้วบ่ หาเก็บเบี้ยมันไฟลามป่านี่ อันนี้ก็สิเป็นภูหลวงนะคะ มันสิยาวเป็นเทือกไปเลย ค่ะ สวยบรรยากาศบ้านเฮา มันนี่ก็คือสิบ่แดดเนาะ ถ้าแดดนี่ก็แย่อีกเลยมันนี่ เดี๋ยวเฮารีบขึ้นไป หาของก่อน <laughs> มองไปแบบนี้เนาะ สวยค่ะ แล้วก็สิเป็นภูผาแอก ไป เลาะไป ต้นผักหวานตายหมด ตอนนั้นน่ะ 5 ปีย้อนหลัง 10 ปีย้อนหลัง ผักหวานเฮายังหลายอยู่นะ ค่ะ บ่หลงนะ มาภูเขาตรงนี้มันสิบ่หลง ถ้าเฮาบ่ไปทางอื่นนะ ไปลูกแล่น ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ